ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนที่ทำในวันนี้ทำกันง่ายๆแต่ทำกันไม่ค่อยจะเป็น
ใช่
ครับ
จริงๆฮะแต่ว่าถ้าเกิดทำเป็นแล้วจะอร่อยมากๆจะอร่อยทั้งบ้านเลยลูกๆหลานๆจะชอบไปไหนมาไหนใครเห็นก็จะชอบแล้วก็
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะฮะ
ถูกต้องแล้วเวลาเชิญใครมาบ้านเมื่อกี้ก็จะบอกว่าเราผู้ดีผู้ดี
ครับผม
อ่า
ใช่ไหมเพราะเราอยู่บ้านเรากินอะไรกันอ๋อวันนี้ก็กินกุ้งอบ
ใช่ เนยนมสด
เนยนมสดนะ
อ่าเราจะเราจะถามว่า
อ๋อ กุ้งอบเนยนมสด
เราจะถามว่ากินกับอะไรดีอ๋อกินกับน้ำแดงจ้ะ
อ่าเห็นไหม
อ๋อเนี่ยอันนี้อันนี้กินกับน้ำแดง
เห็นไหม นะ
ไม่คลาสสิก
ไม่คลาสสิกกิน
ทำอะไร
กินกับกวาง
กินกับว่า
ดูดิ
สรุป
เดี๋ยวนี้เล่นเองนะ
สรุปสรุปจะกินกุ้งหรือกินกวาง
โอ้กินกุ้งก่อน
กินกุ้งก่อนแล้วถ้ากวางให้กินค่อยกินทีหลังอ่าเอางี้ดีกว่ามาดูของเขาดีกว่ากุ้งอบเนยนมสด
ใช่
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกมลวรรณเจตจำรัดจากร้านครัวคุณแม่ครับ
พี่ปุ้ยสวัสดีครับ
โอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
คล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉง
ว่องไวว่องไว ปุ้ยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นลูกของคุณแม่คุณแม่เนี่ยทำกับข้าวเก่งมากทำอาหารอร่อยมากแล้วคุณแม่ก็มองลูกตลอด
เอ่อ ค่ะ
ครับ
ส่งลูกเรียนอย่างดีเรียนหนังสือจนจบชั้น
อ่ะค่ะปริญญาตรีค่ะ
ปริญญาจำตัวเองไม่ได้จำตัวจบปริญญาตรีและเสร็จแล้วก็ไปเป็นแอร์โฮสเตส
งงงอยู่อ่า
ใช่ค่ะ
ไปเป็นแอร์โฮสเตสเป็นอยู่ปีกี่ปีคะ
ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ประมาณปีหนึ่งแล้วบอกคุณแม่ก่อนไปเป็นว่าหนูจะเก็บเงินหนูจะรวยให้ได้หนูจะต้องมีทุกอย่างให้ครบเป็นไม่ได้ปีหนึ่งแม่บอกแกออกมาเถอะ ฉันดูยังไงแกก็ไม่รวยสักที ฉันจะเปิดร้านให้
อ่
อ่า
แม่ก็เลยเปิดร้านชื่อครัวคุณแม่
า
ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ Mac Value พัฒนาการค่ะ
แม็กแวลูพัฒนาการเข้าไปเจอเลย
พัฒนาการ
อ่าใช่ค่ะบริอยู่บริเวณที่จอดรถค่ะ อยู่ตรงสี่แยกพัฒนาการตัดศรีนครินทร์ค่ะ
อยู่ตรงนั้นเลยนะครับร้านขายอาหารประเภทไหนคะ
อ่าเป็นอาหารไทยค่ะสไตล์อบอุ่นเหมือนคุณแม่ทำให้
สไตล์อบอุ่น
โอน เอ้ยนี่เป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยคุ้นนะ
เคยได้ยินเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
อาหารไทยสไตล์อบอุ่น
สไตล์อบอุ่น
เออ
เหมือนคุณแม่ทำให้คนในที่บ้านทานนะคะแล้วก็เราใส่ใจวัตถุดิบเลือกอย่างดีพิถีพิถันในการทำไม่ใส่ผงชูรสเลือกวัตถุดิบดีๆให้ทานค่ะ
อืม อืม อืมมันก็เลยมีความสุขกันทั้งครอบครัว
เป็นร้านอาหารสไตล์อบอุ่น
ค่ะ
อ่านี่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 ก็เปิดร้าน
คุณรู้ไหมว่าเราเป็น
เปิดร้านอะไรฮะ
เหรอ
ร้านอาหารไทยสไตล์มีมีสไตล์ครับสไตล์อึดอัดฮะ
สสไตล์อะไรเอา
อ่า อ่า
โอ้โห
จะไม่อึดอัดยังไงอ่ะทางเข้ามันก็ต้องเบียดอยู่แล้ว
โอ้โหแย่จริงเลยเอางี้ดีกว่ามาดูสไตล์อบอุ่นดีกว่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำกันอย่างไรนะแล้วท่านจะเห็นเลยจริงๆว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ได้มันมันน่าทานจริงๆนะมันเป็นความสุขของครอบครัวจริงๆนะกุ้งอบเนยนมสดครัวคุณแม่ครับนี่คือครัวคุณแม่ครับน่ารักเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
ร้านเขาน่ารักน่านั่งเขาอบอุ่นเข้าไปในอุ่น นะนี่นี่นี่เจ้าของร้านนี่ เราเริ่มต้นจาก
ค่ะกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆค่ะใช้เป็นกุ้งแม่น้ำธรรมชาติค่ะนำมาผ่านะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะผ่าขาดเลยค่ะ
นี่ผ่ามาอย่างนี้
แล้วก็นำมาวางเรียงกันด้วยความที่ตัวใหญ่เราต้องไปนึ่งให้สุกสักครึ่งหนึ่งก่อนค่ะไม่งั้นตัวน้ำไข่ของเราจะแข็งกระด้างเกินไป
ครับ
ค่ะ
เอาไปนึ่งไว้
นึ่งประมาณสามนาทีค่ะถึงสี่นาทีค่ะ
สามสี่นาทีนะฮะ
แล้วเราก็มาดูส่วนผสมของน้ำไข่ของเราค่ะเราจะใช้ไข่ทั้งไข่เต็มใบสองฟองค่ะและไข่แดงอีกฟองหนึ่งที่ต้องตักไข่ขาวออกเนี่ยเพราะไม่งั้นไอ้ตัวไข่ตุ๋นเราจะแข็งกระด้างค่ะก็เลยเอาไข่ขาวออกค่ะ
เอาแค่นี้พอ น้ำตาลทรายเท่าไหร่
ครึ่งช้อนค่ะ
ซีอิ๊วขาว
ครึ่งช้อนค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่เนยสดค่ะที่ร้านใช้เป็นเนยสดเค็มค่ะ
อ่ายิ่งอร่อยใหญ่นะ
ใช่ค่ะใช้เนยที่เปอร์เซ็นต์เนยเยอะจะหอมมันค่ะแล้วก็ใส่นมสดเข้าไปประมาณสามช้อนค่ะ
อืม ครับ นี่ครับนี่นี่ท่านผู้ชมดูนะครับ
ง่ายๆค่ะตีให้เข้ากันค่ะ
ตีให้เข้ากันแบบนี้นะครับตีจนเนยมันละลายหมดอ่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะแล้วก็นำไปราดบนกุ้งที่สุกประมาณครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
นี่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 
ค่ะ แล้วก็ปิดฝานึ่งต่ออีกสองนาทีค่ะ
อ่า อ่า
นั่นแหละค่ะ
เนี่ยดูดิ
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย
โอ้ตายแล้ว
นี่
ง่ายๆ
นี่นี่นี่ท่านผู้ชม
บ้าบอ
แต่ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบใจเย็น
แล้วก็โรยหน้าด้วยพริกไทยดำป่นเล็กน้อยค่ะ
อ่า
ถ้าเด็กๆไม่ทานก็ไม่ใส่ก็ได้แล้วก็ใส่ผักชีไทยแต่งหน้าเสิร์ฟคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าใครไม่กลัวเลี่ยนค่ะ
โอ้โห
กุ้งอบเนยนมสดครับ
เฮ้ย
แม่
เนี่ย
เห็นยังอ่ะ
ดีอ่ะ
ดูอบอุ่นอ่ะ
เออ เห็นไหมล่ะ
ดูอบอุ่นก็บอกแล้ว
ไม่อึดอัดอบอุ่น
เออเธอไม่ควรเธอไม่ควรเป็นแอร์ เธอควรเป็นแม่ครัวอย่างนี้แล้วโอเค
ไม่ไม่เขาเขาเป็นผู้หญิงที่ทำอะไรดูมีคุณภาพนะ
เออแล้วมันสมกับชาติตระกูลฉันที่จะกินแบบนี้
โอ้ ยเจ้าแหมเค
มันสมมาก
ใช่ครับคุณอา
เคมเคมเข้าชาติตระกูล
อืม
ตอนที่เราอยู่ปารีสเราก็ทานแบบนี้บ่อย
ใช่ใช่
คุณลูกอา
ใช่เพียงแต่กุ้งที่ปารีสของเราไม่ใหญ่เท่านี้
เออ
เอา
กุ้งที่ปารีสตัวแค่ไหนนะ
ประมาณเนี้ยร้อย
อ่า
อ๋อ
ประมาณสองร้อยตัวโลอะค่ะ
อ่า
อ๋อนั่นนั่นกุ้งฝอย
เขาเรียกว่ากุ้งฝอย
อ๋อ
แต่อยากจะบอกนิดนึงนะว่าเนี่ยวิธีการทำมันไม่ได้ยุ่งยากเลยเห็นไหมแต่มันมีเทคนิคอยู่ตรงนี้ว่าไข่เวลาที่ใส่ไปไม่ได้ใส่สามฟองใส่สองฟองเต็มๆกับอีกหนึ่งไข่แดงเพราะถ้าเกิดว่า
ใช่ ไข่แดง
อืม
ใส่เต็มทั้งหมดมันก็กลายเป็นไข่ตุ๋นไปเลยว่างั้น
มันก็จะแข็งไปนิดนึง
มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้
สองสองฟองเต็มๆกับอีกหนึ่ง
ไข่
หนึ่งไข่แดง
ไข่แดงโอเค
แดง
ใช่แล้วก็เนยก็ต้องใช้เนย
เนยเค็ม
เนย
จริงๆแต่เป็นใช้เนยเค็ม
แล้วก็คุณภาพคุณภาพเนยสูง
คุณภาพเนยต้องดี
ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่แล้วเนี่ยตอบนึกผมเห็นตอนเขาเป็นแอร์อยากจะถามคนนี้เดียวจริงๆเลยคุณตอนเป็นแอร์คุณเคยทำอย่างนี้ไหมว่าเวลาที่เขาบอกว่าใส่แล้วชูชีพอะใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตึกดึงตึกถึงป่ะ
อืม ตึกอ่ะ
ทำทำให้ดูดิ ยังจำได้ไหม
มัน มันต้องมันต้องใช้มันตอนวิดีโอไม่ทำงานนะคะ
ได้ เออ
เออเออเออ
แต่เคย
ได้ได้
นั่นแหละอ่าอ่าไหนแล้วใส่ปุ๊บ
ครั้งหนึ่งเคยครั้งหนึ่ง ก็คือต้องก็ต้องใส่เสื้อชูชีพใช่ไหมคะแล้วก็ต้องปอบปลอม
ดึง
ไม่ใช่ยังไม่ได้เป่าเดี๋ยวต้องดึงก่อน
ๆอ่ะ อ่ะอ่ะต้อง
ดึงแล้วถ้าไม่ทำงาน
มันต้องดึงอย่างนี้ต้องดึงกระตุก
ปึ๊บ
เออกระตุก
ปึ๊ก
เออ
อ่า
อ่ะถ้าไม่ทำงานก็ต้องแบบถือท่อ
ก็เป่าเป่า
เป่า
ขึ้นมา
อ่า
ท่อลมสองทาง
เราต้องหันอย่างนี้แต่ว่าแบบปากไม่โดนก็ไม่เข้าใจว่าลมจะเข้าได้ไงแล้วก็เป่า
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เป่าแบบ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าจะรอดได้ยังไง
เออเออเออ เออเออ แล้วก็ ลูกเรือลูกเรือหมายคนที่โดยสารตายอื้อเลย
เออ เฮ้ย
เพราะว่าพอตอนที่ลงไปแล้วก็เป่าแบบนั้น แล้วเป่าตั้งนานมันก็ไม่ติดสักที
มันไม่เข้าค่ะเพราะว่าปากมันไม่ได้จ่อปากมันไม่ได้
มันไม่เข้า
เพราะ
จ่อ
เออ
ดีมอนเขาไม่ให้กล้าโดนปากเดี๋ยวมันเลอะ
เอ อแต่จริงๆเวลาที่ใช้จริงๆถ้าเกิด
ต้อง
ต้องเป่า
ว่าดึง
อมเข้าไปแล้ว
ท่านผู้ชมนึกภาพมาขอให้เกิดแล้วใส่ซูชิผมก็ใส่
เออ
เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เพื่อนข้างหน้าเขาไปก่อนเขากระตุกตุ๊บ
กระตุกปึ๊ก
ตุ๊บตาเราบ้างเดินไหม
กระตุกไม่ไปต้องเป่าฮะ
อะไรวะเฮ้ย
เป่าเป่าเป่าไง
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ตายแน่ตายแน่
โอ้ ย
มาดูกุ้งเขาดีกว่า
เออสนุกดีชีวิต
เรามาลองกันเลยดีกว่าอะไรเป็นอะไร
มา
อ่ะนี่กูนี่กุ้งแม่น้ำ
นะฮะ นี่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 
สไตล์ของร้านภัตตาคารของเขาก็จะต้องเป็นกุ้งที่แบบ frozen ไว้น่ะดีแล้วถูกต้องแล้ว
ใช่ใช่
ในฐานะที่พี่อ้อเนี่ยเป็นคนแพ้กุ้ง
เพราะจะได้มีตลอด
ใช่ไปยืนกับน้อง
ก็เลยถามไม่ไม่ไม่
เอาพา
ฮะ
พา
จะไปยืน
พาคุณปุ้ย
ไปยืนอย่างเดียวไม่ได้
ไปไปยืนด้วยกันไปยืน
หลบปุ้ยหลบ
พี่อ้อพี่อ้อต้องถือกุ้งไว้เพราะว่าเมนูนี้เป็นกุ้ง
ทานกันก่อนนะคะ เออจะแพ้ไหมคะ
ตายทรมานเขาอีก
ผื่นจะขึ้นนะคะ
นี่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 
อ่าวินเออเดี๋ยวพ่อกลับไปทำไข่ตุ๋นกุ้งให้กิน
เนี่ย
นี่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 ผมไม่ผมต้องลองก่อน
พ่อได้สูตรแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
ผมอยากจะรู้จริงๆ
อืม
อุ้ย
ว่าเป็นไงเออมันเป็นไข่อย่างเงี้ยเออ
มันเป็นแพงมาอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นเมนูที่คุณแม่ทำให้กินตอนเด็กๆ
อืมอืม
อืม
เป็นเมนูที่คุณแม่ทำให้กินตอนเด็กๆเลยนะครับวันนี้
ทำ
อืม
เพราะเป็นเด็กกินเป็นเด็กกินข้าวยากมากค่ะตอนเด็ก
อ๋อ
อ
อืมื
ม
เออเออเออ
เหมือนอ๋อตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยกินข้าว
กินอะไรครับ
กินอะไรครับ
หญ้า
หญ้า
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
พี่น่า พี่น่าโตมาเนี่ยนะแม่ถิงไม่ต้องซื้อสัญญาที่บ้านเลย
ใช่ใช่
เครื่องตัดหญ้า
ตื่นเช้ามาพี่อ้อเล็มเกลี้ยงเลย
เล่มหญ้า
ชอบชอบ
ผมไม่รู้ใครว่าไงนะ
อืม
แต่ผมชอบ ผมพูดตรงๆเลยนะ
ต้องอืม
แล้วก็อย่างคุณณวัฒน์ชอบใส่น้ำ
ต้องอ่ะ ของผมใส่เฉพาะเนื้อกุ้งนิดนึงลองชิม
อืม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 
แต่ผมจะบอกให้ว่า ไม่ใช่ไข่ตุ๋น
อืม
เฮ้ยเห
ลืม
ไม่ใช่
รอ
ไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
no
ไม่ใช่
จริงๆแล้วคุณน่าจะกินเฉพาะไข่ได้นะ
อืม
ผมจะบอกให้มันนิ่งอยู่
ไม่เผื่อมันมันหลุดออกมาไม่เอา
อืม
อืม มันเป็นอาหาร
โอ้โห
ยอไม่มีมันอันนี้ไม่มีมัน
ส่วนผสม
อย่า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 เดี๋ยวอันตราย
ส่วนผสมไทยแต่ feel เป็นต่างประเทศ
ใช่ใช่
ใช่
ถ้ากินกับน้ำแดงสักแก้วเนี่ยได้อยู่นานเลยฮะ
ไอ้แกะ เออ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยกินแต่กับน้ำแดง
จริงๆนะ
Perfect
พูดตรงๆนะเมนูนี้เป็นเมนูที่ สร้างความต่างให้ชีวิตเวลาที่เรารู้สึกเบื่อเซ็งเราได้กินอย่างนี้ก็ดีนะแล้วก็อาจจะไม่ได้ทานข้าวอันนี้ไม่เหมาะกับข้าวนะผมพูด
อืม ขนมปังขนมปัง
เออเออเออ
ตรงๆ
ใช่
ขนมปัง
เหมาะกับขนมปัง
ใช่ใช่ ใช่
เออ
นะขนมปังบากงบาแกต
โอ้ใน
อืม
มันควรกินช่วงเวลาที่เบื่อเซ็งเหรอ
อืม
ไม่หมายถึงว่าแหม
ตาย งั้น ต้องกินทุกวันเลยนะเนี่ย
เชิญนะคุณปุ้ยครับ
พี่ปุ้ยเชิญ
อืม
ไปเรียกกับพี่เขาไปน้องเลย
เด็กๆเด็กๆเด็กๆกินดีเลยไหมอันนี้
ได้ครับ
เด็กชอบเลยพี่เด็กชอบเลย
อร่อยจริงๆ นี่กินยังไม่หยุดเลยกินจนจะหมดตวงอยู่แล้ว
ไม่
เอออยากทำให้ลูก
เนยที่ใส่ไปอ่ะ
เออ
มันไปกับส่วนผสมเมนูนี้ได้จริงๆนะ
เนยเขาคุณภาพดีด้วยนะฮะเนยเขาซื้อมาจาก
อืม
เอฟ เอ ฟ
อ๋อไม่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 
บาร์
แล้ว
จำไม่ได้จำไม่ได้
เราเขาฉลาดที่เอาไข่ขาวออกไปหนึ่งฟอง
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นจะแข็ง
มิฉะนั้น texture จะเป็นไข่
อืม
แข็งใช่
ตุ๋น
อ๋
อันนี้อันนี้อันนี้
นะ
อ
นุ่มเลย
มันมันจะต้องให้ห่างไข่ตุ๋นนิดนึงแล้วมันก็ห่างได้จริงๆ
ดีนะกินแล้วแบบ กินแล้วอบอุ่น
เพราะว่าตอนมาตอนมามันยังดูเป็นน้ำน้ำเป็นครีมครีม
อืม
ใช่ใช่
เลยนะตอนนี้คือมันเซ็ตตัวเร็ว
ไม่พอมันเซ็ตตัวจากเนยอ่ะเดี๋ยวเนยจะทำให้มันตึงขึ้นถูกไหมฮะเมื่อมันเย็น
เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเรารู้สึกว่า เราทำกินเองได้จริงๆเป็นอีกอย่างที่เราจะสามารถล่อลูกล่อหลานเราหรือล่อสามี
ใช่
ให้กินอาหาร
เรามาได้เรามานั่งกินกันได้จริงๆจริงๆเรารู้สึกเลยว่าจริงๆว่ามันเป็นอะไรที่ขอบคุณครัวคุณแม่มากที่มาออกรายการกับเราในวันนี้แล้วหวังว่าท่านผู้ชมดูก็คงคิดว่าเออนี้ท่านทำได้ทำได้จริงๆนะ
อร่อยอ่ะ อืม
ใช่ใช่ใช่
ทำได้ง่ายๆเลยแต่ถ้าขี้เกียจทำไปที่ร้านเขาร้านเขายังมีอย่างอื่นเด็ดอีกมากมายหลายหลากด้วยกันอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ
อยู่ที่ แม็กแวลูพัฒนาการค่ะ สี่แยกพัฒนาการตัดสินนครินทร์ค่ะ
ครับแล้วตกลงจริงๆเวลาถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาต้องเป่าให้โดนนะครับ
อืม
เป่าเป่าให้ลงท่อ
เป่าให้โดนนะครับเป่าให้โดนนะครับโอ
ต้องเป่าให้โดนท่อโอเค
ถ้าป่าไม่ลงท่อก็
เคครับ
โอเค
ไปด้วยกันนั่นแหละ
แต่นี่แต่จริงๆไอ้พวกที่ไปเป่าฟู่ฟู่ก็สมควรตายจริงนะครับสมควรนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณกมลวานขอขอบคุณร้านครัวคุณแม่ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนี่คือครัวคุณต๋อยนำสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาให้กับท่านและเป็นสิ่งที่ท่านทำได้จริงๆใน
เออ
ใช่
วันนี้
อร่อยครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
อร่อย สวัสดีครับ
ผัดผักบุ้ง หน้ากุ้งหมูสับกะปิครับ
กะ
มันเป็นผัดผักบุ้งซึ่งท่านไม่เคยเห็นนะฮะและท่านจะชอบมาก
มันลงตัวมัน perfect
ร้านนี้ไม่ธรรมดาเวลาทำเนี่ย
อืม
เทคนิคเยอะมาก
อืม
กลิ่นกะปิขึ้นมาดีนวลหมดเลยแล้วไม่เค็มด้วยนะครับ
เหรอ
และเมนูนี้เป็นเมนูซึ่งไม่เห็นมานานแล้ว
ผักบุ้งหน้ากุ้งหมูสับกะปิ
ครับ
รับจากหนูไปเลยครับเต็มใจให้สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
อืม
ดีใจด้วยครับ
ต้องสั่งต้องสั่งจริงๆต้องสั่ง
ต้องสั่งต้องสั่ง